ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำ แนวทางการแกะหน้าจอ J4 Plus J6 Plus แบบแกะยังไงก็ไม่แตกนะครับคลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญในการแกะจออยู่แล้วก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับหรือจะเลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแนวทางนี้ก็ มันจะเป็นแนวทางการแกะแบบไม่ใช้น้ำยานะครับแต่เราจะใช้เตา วอร์มจอแทนนะครับแล้วมันจะแกะง่ายนะครับไม่ต้องไปไล่กรีดจอเสี่ยงจอแตกนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องแกะ J4 J6 นะครับเพราะว่า ถ้าเราจะซ่อมบอร์ดหรือจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนก้นชาร์จหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับภายในเครื่องนะครับจะต้องแกะหน้าจอขึ้นเพื่อจะเจอเมนบอร์ดนะครับมันสังเกตดูว่าข้างหลังจะไม่มีร่องรอยให้แกะนะครับเพราะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ถึงใครแกะข้างหลังได้มันก็จะเข้าไม่ถึงบอร์ดอยู่ดีนะครับมันจะต้องแกะหน้านะครับตามหลักแล้วของ J4 J6 นะครับแต่แนวทางนี้มันก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงแกะกับพวก J7 Prime ได้ครับเพราะว่ากาวมันจะเป็นเหมือนกันนะครับ การแกะจอนะครับเราก็ศึกษาโครงสร้างของกาวจอก่อนนะครับว่ารุ่นนี้นะครับติดกาวมาแบบไหนเช่นนะครับ J4 J6 นี่เขาจะติดกาวแค่ขอบๆครับกาวขอบนี้มันจะแกะง่ายนะแต่ถ้าเป็น Samsung ตระกูล A นะครับมันก็จะแกะยากหน่อยเพราะว่า มันจะมีกาวหลังจอนะครับถ้าเป็น Samsung ตระกูล A เดี๋ยวผมลองหยิบจออันนี้เป็นจอสาธิตนะครับแต่ไม่ใช่จอ Samsung นะครับสมมุตินะครับถ้าเป็นตระกูล A นะครับเขาจะทากาวข้างหลังมาอย่างนี้นะค่อนข้างจะแกะยากหน่อยเราจะต้อง วอร์มเตาแล้วก็ค่อยๆมาไล่กรีดนะครับถ้าเป็นตระกูล A ค่อยๆไล่ตัดกาวให้มันขาดกาวหลังจอแต่ถ้าเป็น J4 J6 J7 Prime พวกนี้มันจะติดกาวแค่ขอบนี้ครับ ขอบข้างๆอย่างนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับขอบข้างๆอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่จอ J4 J6 นะเป็นจอเทสนะครับหยิบมาเพื่อสมมุตินะครับผม มันจะติดไว้ข้างๆอย่างนี้หน้าที่ของเราก็คือทำให้กาวข้างๆมันละลายนะครับ ทีนี้นะครับความร้อนนะครับมันจะสำคัญตรงนี้การปรับเตานะครับ บางทีใช้ความร้อนเยอะไปมันจะทำให้จอแบบ เหลืองได้นะครับแต่แนวทางนี้ก็ วิธีนี้ผมลองแกะมาหลายเครื่องแล้วนะครับผ่านทุกเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนการที่แกะง่ายนะครับส่วนเตาตัวนี้นะครับมันจะชื่อว่าเป็นเตาแบบ จริงๆเราเคยรีวิวลงในช่องแล้วนะครับมันจะเป็นเตาวอร์ม จริงๆเตาตัวนี้เขาเอาไว้ลอกกระจกนะครับแต่เราจะเอามาประยุกต์พลิกแพลงแกะหน้าจอได้ เตาตัวนี้ก็ราคาอยู่หลัก800 1,200 1,500มันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับชื่อคำค้นหามันชื่อว่า เตาลอกจอนะครับประมาณนี้ โอเค ไอแผ่นยางนี้สำคัญนะครับมันจะเป็นตัวถ่ายความร้อนระหว่างตัวเหล็กตัวนี้ขึ้นมาตรงแผ่นยางนะครับต้องใส่ถ้าเอามือถือลงไปวางอย่างนี้เลยนะมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับ มันจะไม่ร้อนเลยต้องประมาณนี้ครับแผ่นยางตัวนี้ต้องวางนะครับ ต่อมาครับเสียบปลั๊กได้เลย อย่าลืมใส่รองเท้านะครับเราลองไฟดูด เสียบปลั๊กทีนี้นะครับมันจะมีสวิตช์เปิดข้างหลังนะครับให้เราไปเปิดสวิตช์ข้างหลัง นี่ แล้วก็รอไฟแดงมันขึ้นก่อน มันจะมีระบบดูดนะครับเราจะไม่ใช้ระบบดูดเราจะใช้แค่ความร้อนนะครับอันนี้คือระบบดูด นะครับดูดเราจะไม่ใช้ปิดระบบดูดไว้นะครับตัวนี้จะเป็นการตั้งความร้อนนะครับให้กดคำว่าเริ่มแรกเลยถ้าของใครจอไม่ขึ้นให้กดตัวนี้ก่อนนะครับกดปุ่มเปิด ประมาณนี้ครับอันนี้ความร้อนผมน่าจะเซตไว้อยู่แล้ว ผมเซตไว้ที่100นะครับ ถ้าใครอยากเซตความร้อนนะครับพอเรากดปุ่มเปิดเครื่องมาปุ๊บกดไปที่ปุ่มคำว่าเซตนะครับ ถ้าตั้งไว้ที่100นะครับพอเปิดเตามาใหม่ๆเลยนะครับความร้อนมันจะไม่ไป100นะมันจะค่อยๆขึ้นไปทีละนิดละนิดจนถึง100แล้วมันจะหยุดนะครับตัวนี้ เช่นเดี๋ยวผมทดลองตั้งไว้ที่90ก่อน เดี๋ยวค่อยปรับไปเป็น100นะครับ กดแชร์เลยก็ได้นะครับ90 องศานะครับนี่คือ90 องศาแล้วก็กดเซตออกนะครับตอนนี้ความร้อนมันก็ค่อยๆขึ้นไปทีละนิดละนิดนะครับจนกว่าจะถึง90แล้วมันก็หยุดนะครับตัวนี้ ก็ไหลๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอเคครับตอนนี้อุณหภูมิเตานะครับก็ได้อยู่ประมาณ น่าจะ90แล้วนะครับสังเกตดูแต่มันก็จะมีอุณหภูมิที่ไหลเล็กน้อยไหลไม่เป็นไรเพราะเลขตัวท้ายมันไม่ค่อยมีผลนะครับตัวนี้คือ90นะครับนี่90 90.2.3 นะครับประมาณนี้หรือใครจะตั้งเป็น100ก็ได้แต่ผมแนะนำนะวิธีที่ผมจะสอนตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิที่100นะครับ ตอนนี้เราเซตไว้ที่90มันก็จะหยุดที่90นะครับ90 องศา แต่อุณหภูมิที่เราจะแกะกันคือ100นะครับ ปรับไปที่100ครับถ้าเกิดว่าใครจะใช้อุณหภูมิที่90 องศานะครับ ให้เรา ย่างนะครับย่างจอไว้ที่ประมาณ มันก็ตอบยากนะครับว่ากี่นาทีมันก็ฟิกไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ มันแล้วแต่เตาเราด้วยนะครับเตาแต่ละเตามันจะร้อนไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพียงแนวทางการแกะนะครับ ตัวนี้ก็รออุณหภูมิเขาขึ้นที่100ครับเพราะเราจะเซตไว้ที่100ของผมก็จะให้เป็นการจับเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวจะจับเวลาว่าผมใช้เวลาที่เท่าไหร่ เอามือ กดดูนะครับมันจะอุ่นๆร้อนๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับตอนผม จะแกะรุ่นนี้ผมก็ไม่ได้จับเวลานะว่ามัน กี่นาทีกี่นาทีนะครับผมก็กะๆเอาแต่โดยรวมแล้วผมจะใช้อยู่ประมาณ4นาทีนะครับประมาณ4นาทีเดี๋ยวคลิปนี้เราจะจับเวลาให้ดูด้วยนะครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่มันจะร่อนออกแบบง่ายๆเลยนะครับแนวทางนี้ เดี๋ยวรอเตาเขาขึ้นที่อุณหภูมิ อาจจะ100แล้วนะครับ โอเคพอมันถึง100ปุ๊บมันก็จะหยุดนะครับมันจะมีเสียงเตาลั่นนะครับ แต๊กนิดนึงนะครับ มันจะล็อกอุณหภูมิไว้ที่100องศาโอเค เราจะใช้ที่อุณหภูมิ100องศานะครับแล้วก็วางแผ่นยางลงไปนะครับแล้วก็ ถ้าจะแกะจอนะครับแนะนำว่าให้เปิดตัวเครื่องด้วยนะครับเวลาวางนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นกล้องหน้าเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ลำโพงไม่ต้องให้มันโดนความร้อนเยอะนะครับให้เราวางเลยๆออกมาจากขอบหน้าเตาประมาณนี้ครับนี่ สังเกตดูนะผมจะวางช่วงกล้องช่วงเซ็นเซอร์ออกมาเลยขอบหน้าเตานะครับ เพราะว่าถ้าเราจะย่างในอุณหภูมิที่นานๆแบบนี้ครับมันเสี่ยงพวกกล้องพวกอะไรมันจะไอ้นี่ได้นะครับแต่ถ้าเราวางอย่างนี้ผมลองหลายเครื่องแล้วนะครับไม่เป็นไร โอเคอย่างนี้ครับเราก็รอนะครับย่างไปประมาณ5นาที 4-5 นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะจับเวลาให้ดูด้วย ตอนนี้เราเริ่มย่างไปน่าจะ20 กว่าวิแล้วนะครับ นี่นะครับจับเวลา เห็นหรือเปล่าประมาณนี้ครับ 4-5 วิเริ่มผ่านไปนะครับ อุณหภูมินะครับที่ใช้ในการ แกะรอบนี้จะเป็นที่100องศานะครับประมาณ4นาทีโดยประมาณนะประมาณนี้นะครับทีนี้ ถามว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเตาแบบนี้ได้ไหมได้นะครับไดร์เป่าผมหรือว่าฮอตกันอย่างนี้ได้แต่ว่า เราจะกะไม่ค่อยแม่นนะครับว่ากาวมันจะละลายช่วงไหนแต่ถ้ามันเป็นเตาอย่างนี้ครับกาวมันจะละลายพร้อมกันหมดเลยนะครับทั้งขอบของจอเลยนะครับแล้วมันจะร่อนออกง่ายนะครับ ก่อนเราแกะนะครับเราก็ศึกษาโครงสร้างของแพรจอด้วยนะครับว่า J4 Plus J6 Plus ตัวนี้แพรจอมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า บางทีมันอาจจะอยู่ที่ซ้ายมือล่างหรือว่า ซ้ายมือบนนะครับถ้าเป็น J7 prime แต่ถ้าเป็น J4 J6 อยู่ที่ซ้ายมือล่างนะครับประมาณนี้การแกะ เราก็เริ่มวอร์มไปได้จะ1นาทีแล้วนะครับตอนนี้ จะเกือบ1นาทีแล้ว จริงๆการตอนแกะไม่นานนะครับแต่เราแบบอยากจะพูดให้ดีเทลให้มันเยอะที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับคลิปนี้แต่ถ้ามือเก่า มือฉมังเขาเทพแล้วก็แนะนำให้ปล่อยผ่านดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่การแกะจอธรรมดาบ้านๆนะครับตัวนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เราก็รอไปครับวอร์มไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะ อ๋ออุปกรณ์นะครับทีนี้ ก็ต้องมีแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับไว้ซอดด้วย แผ่นเหล็กตัวนี้แล้วก็ พลาสติกนะครับเป็นปกใสนะครับปกตัวนี้ถามว่าเอามาจากไหนมันจะเป็นผมเอามาจากตรง ที่ที่เราเปลี่ยนแบตออกนะครับ หรือกระดาษใสก็ได้ มันจะออกแนวแข็งๆหน่อยนะ มันจะไม่อ่อนเกินไปนะครับ กระดาษปกก็ได้นะครับ มันจะออกแข็งๆหน่อยกระดาษที่ใช้ ก็จะใช้แค่ประมาณนี้ครับ 2 อย่าง หรือถ้าแบบสำหรับมือใหม่จริงๆก็ใช้ตัวดูดจอ iPhone ก็ได้ครับ มันจะขึ้นง่าย อันนี้ ก็ได้ มีตัวดูดจอ iPhone ไอ้ นี่ครับ ตัวจุ๊บกระจกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวดูดจอ iPhone ตัวดูดกระจก แต่นี่มันดูดใช้งานเยอะเกินนะครับ เย็นไปหมดแล้ว ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ตอนนี้เราก็จะ3นาทีแล้วนะครับ 2นาที40กว่าวิแล้ว วอร์มไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เราจะไม่ตัดนะครับ อยากจะให้เห็นถึงดีเทลการแกะจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้า4นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพอมันถึง4นาทีปุ๊บเราก็พลิกหน้าจอมาดูก็ได้นะครับว่า จอมันพอจะแกะได้ไหมนะครับ เคยวางไว้นานๆจนไม่ได้นับนาทีก็มีนะครับตอนนั้น อันนี้4นาทีแล้วนะครับเราก็จับจอขึ้นมาดูเปิดหน้าจอขึ้นมาครับ ก็จะประมาณนี้จับดูมันอุ่นๆอย่างประมาณนี้ครับ จะอุ่นๆหน่อย เราก็ใช้แผ่นเหล็กนะครับบางๆหรืออย่างนี้ก็ได้ ดูดนะครับดูดขึ้นมาให้มันมี ที่เซาะนะครับเห็นไหมครับแค่ดูดนิดนึงมันก็ขึ้นแล้วนะนี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ไม่เคยแกะมาก่อนนะครับขึ้นแล้วขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ พอมันขึ้นประมาณนี้นะครับสังเกตดูมันขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมในกล้องเห็นไหม พอมันขึ้นประมาณนี้นะครับให้เราระวังนะช่วงนี้มันจะเป็นแผล J4 J6 เดี๋ยวช่วงนี้อย่าเอาเข้าไปลึกนะครับประมาณนี้กรีดเข้าไป นะครับ นี่ผมจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะเพราะว่าต้องทำให้ในกล้องเห็นนะครับ ก็เสียวมันหลุดมืออยู่นะเก็บแบบนี้จริงๆต้องเอาเตาออกนะ เตาออกก่อนนะครับ แล้วแกะแบบธรรมดากัน ให้เราสอดนะครับไพ่ลงใต้จอนะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะออกง่ายๆเลยนะครับ ออกแล้วนะครับทีนี้ สังเกตดูจอมันจะมีชั้นใต้นะให้เราสอดไพ่ลงใต้ตรงนี้นะครับ ออกมาแล้ว เห็นไหมครับออกง่ายไม่เสี่ยงจอแตก ปิดเครื่องลงครับก่อนจะเอาจอออกนะครับให้ปิดเครื่องลงกันมันช็อตนะครับ พอบางท่านนะครับถ้าดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ ตอนเครื่องเปิดอยู่เอาจอมาใส่มันช็อตจริงๆนะครับตัวนี้ ปิดเครื่องลงก่อนถอดจอนะครับไอ้ที่ติดไว้นี่มันเป็นการบังตัวเลขในจอเฉยๆนะจริงๆไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับสำหรับการแกะจอของเรา ผมบังไอ้เลขเบอร์โทรลูกค้าไว้เฉย แค่นี้ครับผมเราจะซ่อมบอร์ดซ่อมแบต ก็ สามารถขันน็อตออกได้เลยครับสังเกตดูว่ากาวเดิมๆจะยังอยู่นะครับอันนี้เป็นจอแท้เดิม จอแท้เดิมโรงงานจะมีเมจิกอย่างนี้แหละทุกเครื่องนะที่ผมแกะออกมาถ้าเป็นแท้จริงจะต้องมีอย่างนี้ กาวเดิมยังใช้ได้ดีนะครับคือกาวเดิมๆโรงงานจะเหนียวกว่ากาวที่เราติดลงไปใหม่นะครับจะคนละเรื่องกันกับกาวตัวนี้เราติดลงไปใหม่ ถ้าเครื่องนี้แกะแค่รอบเดียวนะครับให้เราใช้กาวเดิมโรงงานไม่ต้องทากาวเพิ่มหลังจากเราซ่อมบอร์ด service อะไรในตัวเครื่องเสร็จนะครับอย่าลืมปิดเตาด้วย ถ้ามันร้อนเกินทีนี้ สังเกตดูว่ามันจะมีน็อตนะครับน็อตเยอะเลย ถ้าแกะจากข้างหลังอ่ะมันจะไม่มีน็อตอย่างนี้แน่นอนมันจะเป็นแผ่นเรียบๆเลยนะครับเข้าไม่ถึงบอร์ด ถ้าทำอย่างนี้เข้าถึงบอร์ดเข้าถึงกล้องเข้าถึงแบตนะครับ มาครับขันน็อต โดยรวมนะครับก็ใช้ความร้อนที่4นาทีนะครับ ประมาณนี้ทำให้ตัวจอไม่เสียหาย แต่ก็ แบ็คไลท์อาจจะหดก็ มันก็ไม่หดนะผมก็แกะมาหลายเครื่องก็วิธีนี้นะครับ จอมันก็ยังสีสดๆอยู่ โอเคครับหลังจากเราขันน็อตเสร็จนะครับก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้ ก็ถอดถาดซิมออกเลยครับ ใช้แผ่นเหล็กบางๆอย่างนี้นะครับสอดเข้าไป ตรงร่องระหว่างเคสกลางกับ body หลังนะครับ หรือใครจะใช้เล็บก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้คือตัวเครื่องมันพร้อมออกอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ไปกรีดๆเขานิดหน่อย ถ้ามันแน่นจุดไหนก็ให้ลองดูน็อตดีๆนะครับ บางทีก็มันอาจจะมีวอยประกันนะครับ ติดที่หัวน็อตอยู่ ให้เราดูด้วยนะครับจุดนั้น โอเคครับ นี่เราก็จะจบคลิปแล้วนะครับ เราก็เจอตัวบอร์ดตัวแบตกล้องหน้ากล้องหลังแล้วนะครับ แล้วแต่เราจะซ่อมเลยนะครับ ต่อขั้นตอนจากนี้ ผมก็จะขอปิดวิดีโอไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการแกะจอ J4 J6 แบบง่ายๆสั้นๆนะครับ ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กับรุ่นอื่นดูนะครับผม